สวัสดีครับครับวันนี้ผม ศูนย์ร้าน ศูนย์ซ่อมเอเซอร์วินนะครับวันนี้นะครับก็ เราจะมาดูนะครับสภาพที่ เครื่อง ปั่นไฟนะครับที่เราแกะกันวันนั้นนะครับที่เรารื้อออกมาแล้วเกิดเหตุการณ์ เครื่องเสียนะครับ แข็งทะลุเราได้รื้อออกมามาแล้วนะครับเครื่องปั่นไฟน่าจะเจ็ดจุดเจ็ดกิโลจากคลิปที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาคุยกับทาง ช่างที่รื้อออกมานะครับ วันนี้เดี๋ยวให้ช่างฝนนะครับแนะนำตัวหน่อยนะครับ
สวัสดีครับผมช่างฝนนะครับ วันนี้เราจะมา
เดี๋ยวผมถามช่างฝนนิดนึงว่า อา อาการที่มัน เป็น ตัวนี้มันเป็นอะไรครับ
ตัวนี้เกิดจากอาการน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ น้ำมันเครื่องไปเลี้ยงก้านสูบไม่พอแล้วติดติดเครื่องนานๆเนี่ยทำให้ ก้านสูบหรือ เฟืองอ่ะมันร้อน ร้อนแล้วมันก็จะเกิด คือติดขัด แล้วมันก็ระเบิดนะครับ
โอ้
มันระเบิดออกมาอย่างนี้เลยครับรู แล้วเราได้ทำการแกะออกมาคือ ข้อเหวี่ยงหรือการชักลูกสูบ
ใช้เวลารื้อรื้อนานไหมตัวนี้
เอ่อครึ่งวันครับ
อ๋อครึ่งวัน
ต้องเลือกทั้งตัว
อ่ะเพราะอะไรทำไมมันถึงรื้อได้นานขนาดนั้นเครื่องยนต์ตัวแค่นี้
ต้องเปิดฝาเปิดทุกอย่างเลยครับเอา
ฮะ
ไดชาร์จออกเอาไดปั่นไฟออกเอาคอยไฟออก
อ๋อ
หรือทุกอย่างออกมา
อืม
แล้วชำแหละออกมาแล้วก็ข้างในนี้ใช้ไม่ได้เลยครับ ทุกอย่างใช้ไม่ได้
ก็ดูตามสภาพนะครับโบเลยโบทุกอย่าง โอ้โหอ่ะ
จากการที่เช็คดูแล้วคือต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดชุดเฟืองกวนา ก้านสูบข้อเหวี่ยงคือต้องเปลี่ยนยกเซตเลยครับ
โหแล้วคุ้มไหมคุ้มไหม
ก็ ถือว่าคุ้มไหมเครื่องตัวนี้ก็สามหมื่นกว่าบาททำจากเครื่องก็คุ้มอยู่ครับ
ครับ หมื่นหมื่นไม่เกินหมื่นได้อยู่
ไม่ไม่เกินหมื่นครับประมาณแปดพัน
อ่าน่าน่าเกินหมื่นได้อยู่
แปดพัน
อ่า โอเค
แล้วเราได้สั่ง
อ่านี่มามามานี่ อันนี้เป็นแข้ง
เสื้อตัวใหม่มา
แข้งตัวใหม่นะ
แข็งตัวใหม่ครับ แข็งตัวใหม่
โอ้โหเยี่ยม แล้วเรารู้ได้ไงว่ามันจะใช้กันได้ใช้กันไม่ได้
เดี๋ยวเราจะมาวัดลูกสูบนะครับ ลูกสูบว่าเท่ากันไหม
อ่าสองตัวเนาะ
ตัวนี้ ลูกสูบอยู่ที่เก้าสิบ เก้าสิบสองมิล
อ๋อเก้าสิบสองมิลโอเคครับ
อ่า ต้องวัดไปก่อน เราจะมาดูข้อเหวี่ยง
ก็เหวี่ยงช่วงชักด้วยอะไรด้วย
ว่าใช้ช่วงชักใช้กันได้ไหมข้างในนี้
แล้วแล้วฝาข้างนี่แตกไหม
ฝาข้างไม่แตกครับ
อ๋อไม่แตกใช้ใช้งานได้เหมือนเดิม
ใช้งานได้ทะลุแต่ตรงนี้ครับ
ก็เอาตัวเดิมมาใส่แทน
ตัวเดิมใส่ได้แทนเลย
อ๋อโอเคอ้าวแล้วตัวนี้มันคือทำไมตรงนี้ไม่มี
นี่ อันนี้เป็นเสาหลักฝาวาล์วเดี๋ยวเราต้องเอาออกครับใช้ตัวเก่า เอาออกมาใส่ตัวนี้ใช้ตัวเก่าครับ
อ๋อตัวเก่าตัวเก่า อ๋อตัวเก่ายังใช้งานได้อยู่
ใช้งานได้อยู่เสาหลักหลักฝาวาล์ว
อืม
เราก็ลองแกะบางส่วนมาใส่ตรงนี้ เพื่อให้
อ๋อนี่ก็นี่เสาเราก็ต้องใช้ตัวเก่าเหมือนกัน
ใช้เสาตัวเก่าครับเพราะว่าของใหม่มันเขาไม่มีมาให้นะครับอย่าแกะทิ้งนะครับ
อ๋อ
ของใหม่เขาไม่มีมาให้นะครับ
ห้ามแกะทิ้งเด็ดขาด
พวกนี้ใช่ห้ามแกะทิ้งเด็ดขาด
ก็คือชิ้นส่วนเก่านี้ต้องเก็บไว้หมดเลย
ก็เก็บไว้หมดเลยครับ
อ่าแต่ถ้าตัวไหนเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน
เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน
อ่า
อันไหนใช้ได้ก็ใช้ตัวเก่า save save save
แล้ววิธีดูแล้วเนี่ย การใช้งานเนี่ย
การใช้งานคือ
เรา ต้อง
ขาดการดูแล
ใช้งานยังไงแบบว่าให้มันดูแลให้มันอยู่แบบทนๆหน่อย
ก็ห้าสิบชั่วโมงครับถ่ายน้ำมันเครื่องทีหนึ่งดูแลน้ำมันเครื่องห้าสิบชั่วโมงทุกๆห้าสิบชั่วโมงครับ เราต้องดูแลมันหน่อย ต้องวัดน้ำมันเครื่องตรงนี้ครับ
น้ำมันเครื่องนี้ก็ต้องดีเซลอย่างเดียวอย่าอย่า
ดีเซลอย่างเดียวครับเกรด
อย่าไปใช้เกรดอื่นใช่ไหม
เกรดสามสิบ สิบสามสิบครับ สิบสามสิบของดีเซล
อืม
เท่านั้นอย่าไปใช้เกรดรวมนะครับเกรดรวมไม่ดีมันร้อนครับ
อ๋อมันร้อน
ร้อนครับ
แล้วแล้วแล้วมันแล้วมันแบบว่าคือความหนืดมันอาจจะร้อนจัดแล้วมันอาจจะ
อาจจะร้อนจัดมันมันมัน
ความหนืดไม่ถึง
มันบางเกินครับ
อ๋อโอเค
มันบางเกินมันบางเกินถ้าดีเซลจะหนากว่าเพราะมันเกรดสามสิบ
ครับ ก็เท่ากับว่า เน้นไปที่น้ำมัน
เน้นน้ำมันเครื่องอย่างเดียวเลยครับ
น้ำมันเครื่องแล้วก็ชั่วโมงการทำงาน
ชั่วโมงการทำงาน
อ๋อ
ห้าสิบชั่วโมง
แล้วอย่างอื่นมีอะไร
อย่างน้อย
ที่เราจะต้อง เน้นดูแลเป็นพิเศษ
แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งครับกองกองกองดีเซล มันจะอยู่ตรงนี้ครับ มันมีกองดีเซลขายอยู่นะครับ เอาอยู่ข้างนอกข้างนอก กองน้ำมันเครื่อง
โอเค
จะมีกองน้ำมันเครื่องอยู่ ต้องเปลี่ยนกองทุกครั้งอ่ะ ทุกๆหนึ่งร้อยชั่วโมงเปลี่ยนกองกองน้ำมันเครื่องทีหนึ่ง
ประมาณนี้
มันสกปรกครับ มันจะเหนียว
ดีเซลเบนซินเหมือนกันเลย
เบนซินเหมือนกันครับ
นะเหมือนกันเหมือนกันโอเค
มันสกปรก
อ่ะครับเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเราประกอบเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าใช้งานได้ปกติไหมนะ
เราจะเทสกันดู ครับ ตัวนี้คุ้มอยู่ครับเพราะว่าระบบไฟไม่มีปัญหา
อ่ะ
ไฟออกดีแต่ทั้งไฟทั้งเป็นไฟด้วยก็ต้อง หลักหมื่นขึ้นนะครับ ต้องถ้ามันเสียทีละอย่างก็น่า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 ทำอยู่ครับ
อ๋อโอเคโอเค
อืม
อ่าโอเคครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับช่างฝนวันนี้นะครับที่มาให้คำแนะนำนะครับในการดูแลแล้วก็ซ่อมแซมอันนี้อาการหนักดูนะอาการหนัก
หนักครับ
ก็คือเปลี่ยนทั้งแข็งเลยโอ้โหถือว่างานใหญ่
ยังไม่เคยเจออย่างนี้เลยครับ
overhaul overhaul
<laughs> ดูครับอย่างนี้เลยครับ
โอ้โหแสดงว่า น้ำมันขึ้นไม่ได้จริงๆอ่าโอเคครับสำหรับขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ วันนี้ อ่า ใครไม่เข้าใจก็มาคอมเมนต์ถามได้นะครับใต้คอมเมนต์อ่า ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณช่างฝนมากนะครับวันนี้ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ